การแสดงรายการและการเปิดเผยข้อมูลภาษีเงินได้รอตัดบัญชีและผลประโยชน์พนักงาน ในที่นี้เราจะใช้กรณีศึกษาของบริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชน ภาษีเงินได้รอตัดบัญชี ตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 12 ใช้วิธีหนี้สินตามงบแสดงฐานะการเงิน โดยให้ความสำคัญกับผลแตกต่างชั่วคราว ซึ่งหมายถึงผลแตกต่างระหว่างฐานภาษีของสินทรัพย์หรือหนี้สิน กับมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์และหนี้สินเหล่านั้น ในงบแสดงฐานะการเงิน โดยฐานภาษีของสินทรัพย์หรือหนี้สินหมายถึง มูลค่าของสินทรัพย์หรือหนี้สินที่วัดมูลค่าตามกฎหมายภาษีอากร ประเภทภาษีเงินได้รอตัดบัญชี แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. สินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี หมายถึงจำนวนภาษีเงินได้ที่กิจการสามารถขอคืนได้ในอนาคต ซึ่งเกิดจากรายการดังต่อไปนี้ ผลแตกต่างชั่วคราวที่ใช้หักภาษี ขาดทุนทางภาษีที่ยังไม่ได้ใช้ยกไป เครดิตภาษีที่ยังไม่ได้ใช้ยกไป 2. หนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี หมายถึงจำนวนภาษีเงินได้ที่กิจการต้องจ่ายในอนาคต ซึ่งเกิดจากผลแตกต่างชั่วคราวที่ต้องเสียภาษี ตัวอย่างการแสดงรายการและการเปิดเผยข้อมูลของภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีในงบแสดงฐานะการเงิน จะอยู่ในหมวดของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน จะใช้ชื่อว่าสินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี และจะแสดงในหมวดของหนี้สินไม่หมุนเวียน จะใช้ชื่อว่าหนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชี หมายเหตุประกอบงบการเงิน ภาษีเงินได้รอตัดบัญชี ของบริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทจะบันทึกภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีของผลแตกต่างชั่วคราว ระหว่างราคาตามบัญชีของสินทรัพย์และหนี้สินณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงานกับฐานภาษีของสินทรัพย์และหนี้สินที่เกี่ยวข้องนั้น โดยใช้อัตราภาษีที่มีผลบังคับใช้ณวันสิ้นรอบระยะเวลารายงาน กลุ่มบริษัทจะรับรู้หนี้สินภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีของผลแตกต่างชั่วคราวที่ต้องเสียภาษีทุกรายการ แต่รับรู้สินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีสำหรับผลแตกต่างชั่วคราวที่ใช้หักภาษีรวมทั้งผลขาดทุนทางภาษีที่ยังไม่ได้ใช้ในจำนวนเท่าที่มีความเป็นไปได้ ค่อนข้างแน่ว่ากลุ่มบริษัทมีกำไรทางภาษีในอนาคตเพียงพอที่จะใช้ประโยชน์จากผลแตกต่างชั่วคราวที่ใช้หักภาษีและผลขาดทุนทางภาษีที่ยังไม่ได้ใช้นั้น กลุ่มบริษัทจะทบทวนมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีทุกสิ้นรอบระยะเวลารายงาน และจะทำการปรับลดมูลค่าตามบัญชีดังกล่าวหากมีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ว่ากลุ่มบริษัทจะไม่มีกำไรทางภาษีเพียงพอต่อการนำสินทรัพย์ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีทั้งหมดหรือบางส่วนมาใช้ประโยชน์ กลุ่มบริษัทจะบันทึกภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีโดยตรงไปยังส่วนของผู้ถือหุ้น หากภาษีที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับรายการที่ได้บันทึกโดยตรงไปยังส่วนของผู้ถือหุ้น ผลประโยชน์ของพนักงาน ตามมาตรฐานบัญชีฉบับที่ 19 ให้กิจการรับรู้หนี้สินเมื่อพนักงานได้ให้บริการ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของพนักงานที่บริษัทจะจ่ายในอนาคต และค่าใช้จ่ายเมื่อกิจการได้รับผลประโยชน์เชิงเศรษฐกิจที่เกิดจากการให้บริการของพนักงาน เป็นการแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของพนักงาน ประเภทของผลประโยชน์พนักงาน 1. ผลประโยชน์ระยะสั้น อาจอยู่ในรูปแบบของค่าจ้างเงินเดือน เงินสมทบกองทุนประกันสังคม และผลประโยชน์ที่ไม่เป็นตัวเงินสำหรับพนักงานปัจจุบัน 2. ผลประโยชน์หลังออกจากงาน ผลประโยชน์หลังออกจากงานจะเป็นการจ่ายครั้งเดียวเมื่อออกจากงานและเงินบำนาญ เงินรักษาพยาบาลหลังออกจากงาน ซึ่งผลประโยชน์หลังออกจากงานแบ่งออกเป็น2ประเภท คือโครงการสมทบเงินที่กำหนดไว้ และโครงการผลประโยชน์ที่กำหนดไว้ 3. ผลประโยชน์ระยะยาว เช่นการลางานระยะยาว ที่ยังได้รับผลตอบแทนอยู่ ผลประโยชน์ที่จ่ายให้จากการทำงานเป็นระยะเวลานาน ส่วนแบ่งกำไรและโบนัส 4. ผลประโยชน์เมื่อเลิกจ้าง เป็นผลมาจากการตัดสินใจของกิจการที่เลิกจ้างพนักงานและหรือการตัดสินใจของพนักงานที่จะยอมรับข้อเสนอผลประโยชน์เพื่อแลกเปลี่ยนกับการเลิกจ้าง ตัวอย่างการแสดงรายการและการเปิดเผยข้อมูลของผลประโยชน์พนักงาน จะอยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน แสดงในหนี้สินไม่หมุนเวียนจะใช้ชื่อว่าสำรองผลประโยชน์ระยะยาวของพนักงาน หมายเหตุประกอบงบการเงินผลประโยชน์พนักงานของบริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชน ผลประโยชน์ระยะสั้นกลุ่มบริษัทจะรับรู้เงินเดือนค่าจ้างโบนัสและเงินสมทบกองทุนประกันสังคมเป็นค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดรายการ ผลประโยชน์หลังออกจากงานและผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงาน ในโครงการสมทบ เงิน กลุ่มบริษัทและพนักงานได้ร่วมกันจดทะเบียนจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พุทธศักราช 2530 ซึ่งประกอบด้วย เงินที่พนักงานจ่ายสะสมและกลุ่มบริษัทจ่ายสมทบให้เป็นรายเดือนในอัตราร้อยละ 2 ของเงินเดือน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ นี้บริหารโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้จำกัด และจะจ่ายให้แก่พนักงานเมื่อพนักงานนั้นออกจากงานตามระเบียบว่าด้วยกองทุนของกลุ่มบริษัท ในระหว่างปี 2563 ผลประโยชน์หลังออกจากงานและผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงาน ภาระสำหรับเงินชดเชยที่ต้องจ่ายให้แก่พนักงานเมื่อออกจากงานตามกฎหมายแรงงาน ซึ่งกลุ่มบริษัทถือว่าเงินชดเชยดังกล่าว เป็นโครงการผลประโยชน์หลังออกจากงานสำหรับพนักงานนอกจากนั้น กลุ่มบริษัทจัดให้มีโครงการผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงานได้แก่ โครงการเงินรางวัล การปฏิบัติงานครบกำหนดระยะเวลา ผลประโยชน์หลังออกจากงานและผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงาน กลุ่มบริษัทจะคำนวณหนี้สินตามโครงการผลประโยชน์หลังออกจากงานของพนักงาน และโครงการผลประโยชน์ระยะยาวอื่นของพนักงาน โดยใช้วิธีลด แต่ละหน่วยที่ปรากฏการไว้ โดยผู้เชี่ยวชาญอิสระได้ทำการประเมินภาระผูกพันดังกล่าวตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัย ดัง งบ การเงินนี้ค่ะ ผลกำไรหรือขาดทุนจากการประมาณการตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยสำหรับโครงการผลประโยชน์หลังออกจากงานของพนักงานจะรับรู้ทันทีในกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ผลกำไรหรือขาดทุนจากการประมาณการตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยสำหรับโครงการผลประโยชน์ระยะยาวอื่น ของพนักงานจะรับรู้ทันทีในงบกำไรขาดทุนค่ะ